カルネバーレ用の礼服を用意したから着替えてみてよ。
เอาละครับ ฝึกเล่น Arknight วันนี้ขอภูมิใจนำเสนอ ทำเพจที่สองของ quest ผู้เล่นมือใหม่นะครับ ซึ่งเพจแรกเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะผ่านกันไปได้ไม่ยาก ดังนั้นแล้วเพจที่สองเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำให้จบกันในทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีเพจที่สามเพจที่สี่ตามมานะครับ ทีนี้เนี่ยก็วันนี้มันดึกแล้วเนาะผมก็เลยเอาอะไรเบาๆมาไว้ให้หลายๆคนดูเนาะจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ อ่ะไปรับชมกันเลย แล้วก็พบกับผม AmanoCh Channel ครับเอาละครับก็กลับเข้ามาสู่คลิปกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรับ quest รับอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน จะได้ไม่มีอะไรบังนะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยเรามาดูก่อน อันนี้คือเพจที่หนึ่งนะ ตรงนี้ผมทำค้างไว้อยู่ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำ ถ้าใครติดตรงเดียวกันนะครับ ให้ไปที่ด่านที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณเลยก็ได้ อ่ะ อันนี้นะ ผมกดไปที่สีขาวนะครับจิ้มไปหนึ่งทีนะฮะไปเลยนะครับ อาจจะเป็นด่านที่ง่ายที่สุด ซึ่งเขาจะให้เราใช้แผ่นทดลองเล่นหนึ่งครั้งนะครับ
そんなにコソコソしなくていいよ。みんなに秘密がバレちゃえば、それはもう。
私たちにお任せください。
君たちが敵？
手加減なしで頼むよ。僕に退屈させないで。
イカれた連中が目の濁った奴らを先導してるみたいだね。 <laughs> 通りでいつまでたっても疲れ知らずなわけだ。
うむ、怖くないよ。
อ่ะ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเพจแรกนะ
後片付けは必要ない。帰ろう。
カルネバーレ用の礼服を用意したから
อ่ะ เรียบร้อยนะครับ
着替えてみてよ。
ซึ่งรางวัลของเพจรอบสุดท้ายเนี่ย จะแจกน้องเท็กซัสฟรีนะครับ เนี่ย อันนี้บอกแล้วว่าเพจที่หนึ่งเราผ่านไปแล้วแต่เพจสอง เพจสาม เพจสี่ เพจห้า เพจหก เพจเจ็ด เพจแปด นะครับ อ่ะ ทีนี้ในเพจที่ตรงนี้เนี่ย ของผมเนี่ย มันก็จะมีที่ผ่านไปแล้วนะครับ เนี่ยคือเคลียร์เสร็จแล้วตรงเนี้ย จะได้ไม่ลำบาก อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเคลียร์ stage ศูนย์ขีดสิบเอ็ด หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือใครที่ผ่านไปแล้วก็คือ phase นี้จะผ่านให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมา อันนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปเปลี่ยนตัวใน support นะครับ ซึ่ง ผมก็ไปทำมาแล้วนะครับ ตัวตรงนี้ นี่เอาตัว support ขึ้นหนึ่งตัว ก็เอา support ขึ้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อมา ไอตัวอันที่สามเนี่ยเขาจะบอกว่าให้มีหนึ่งคนเนี่ย ที่มีค่า ทัดเนี่ยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ค่าทัด ไปที่ตรงไหนเวลาที่จะทำตัว tutorial เนี่ยเขา ให้เราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเขาจะให้เราติดตั้งอามิยะไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยค่าทัดเนี่ยพุ่งแน่นอนนะครับ
カルネバーレ用の礼服を用意したから着替えてみてよ。
อ่ะ แล้วก็อันนี้ อันสุดท้ายสุดเลยเขาก็จะบอกว่าให้เราอัพ skill Operator ใดก็ได้นะครับ ให้เป็นเลเวลสาม หนึ่งตัว อ่ะ ทีนี้ก็จะเคลียร์แล้วนะ สี่ตัวนี้นะครับ อ่ะ ถ้าใครยังไม่เคลียร์นะ อ่ะ ต่อมาอันที่หนึ่งครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปแก้ไขโปรไฟล์ของเราในนะเพื่อน หนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ จะเขียนอะไรก็ได้ในตรงนี้นะครับ เขียนไปเลย กดไปเลยเนี่ย confirm กดออกมา quest ก็จะเสร็จให้นะครับ แบบนี้ ทีนี้อันเนี้ยเขาบอกว่า เล่นอะไรก็ได้นะครับ เล่นอะไรก็ได้ โดยต้องเป็น auto นะครับ อ่ะคุณจะเล่นอะไรก็ได้ ขอแค่เป็น auto นะฮะ ขอแค่มัน auto ได้ หนึ่งรอบ อ่ะ ในที่นี้ ในที่นี้ผมเล่นอะไรดี เล่นอันนี้แล้วกันนี่ auto ไปหนึ่งรอบ หนึ่ง ไป
私は耳が良くてね。私が止まったら君たちも止まって。急ぐことはないよ。黄泉への道は混んでいるからね。
加減はしますよ。
ううん、聞いてるよ。今度こそ自分の力を証明してみせます。ここにいたのね。
花におえり羽織着て刀刺す女。
油断してはいけません。
動かないで。
さあ、あと少し。
ウォーミングアップはここまでだ。
ここにいたのね。
อ่ะ อันนี้จะผ่านแล้วนะฮะ โอเค มาดูกันว่า
皆さんのご活躍、
มาดูกันว่าเสร็จหรือเปล่า
本当に目を見張るものでした。素晴らしかったですよ。
カルネバーレ用の礼服を用意したから
อ่ะเห็นไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ
着替えてみてよ。
ทีนี้จะเหลือเปลี่ยนชื่อทีมนะครับ ก็ไปที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เปลี่ยนชื่อทีมหนึ่งครั้งนะครับ ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ ผมเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยทีมที่หนึ่ง อ่ะ เฟสก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็เหลือสองอย่างนี้นะครับ ซึ่งสองอย่างนี้ก็จะทำในนี้นะฮะ อ่ะ ขั้นแรกนะครับ ก็อันดับแรกเลยผมเก็บออเดอร์ตรงนี้ก่อน อ่ะ นี่ กดรับไปเลยนี่ ก็คือเขาจะให้ผลิตเจ้าตัวสีทองตรงนี้ นี่ ตัวทองที่เราผลิตไว้อยู่แล้ว และอย่างที่สองนะครับ เขาจะมาให้เราเนี่ยผลิตเจ้าตัว อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้ อ่า กดตกลง อ่า นี่ กดรับ อ่ะ โอเค ได้สองอัน แต่จริงๆ น่าจะแค่อันเดียวก็ ก็พอแล้วแหละ คิดว่านะ
カルネバーレ用の礼服を用意したから着替えてみてよ。
อ่ะสิบสามละ เท่ากับว่าครบแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทำตามก็จะเสร็จแบบนี้แน่ๆนะครับ ไป รับไปเลยโอ้โห รอบหน้าจะสอนอะไรนี่ แต่เมื่อพอกดว่ามันยัดให้ผมแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเอาอีกตัวเซิร์ฟหนึ่งสอนแล้วกันครับ คิดว่าน่าจะเอามาบอกกันได้ง่ายกว่า กดมาทีนี่คืออันนี้ผ่านเกือบหมดละนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ thank you ครับ ฝันดีครับทุกคนครับ